วันนี้ทำอะไรกันคะเนี่ย
กินเป็นค่ะ ทานจะตำทะเลกันค่ะ มีปูมีแต่ปูไข่ทั้งนั้นเลยอ่ะ
ยังว่ากินเป็นแต่คนแบบ
อืมทะเล
มีแมลงวันด้วย
ตัวเล็กนะ แต่ว่าไข่ทุกตัวเลย
เข้าทะเลนะแมงวันชอบ
เนี่ย ไข่ทุกตัวเลย
พี่ต้นตะวันแดงเปิดแล้วนะ
อืม น่าอร่อยนะ
เดี๋ยวล้างก่อน
พี่รัตตี้ยังมาไป
แล้วก็แล้วก็ตำไปตะวันแดง
มาเรียกมาไหน
ตำตะวันแดง
แล้วก็ตำไปแล้วก็เราก็ไปตะวันแดง
เปิดยังไงล่างไอ้นี่
ไปกินเหล้าตะเวนแดงบ่เนี่ย
เออ เปิดเอ้ามันเปิดแล้วเหรอ
เออ
เอาเปิดวันนี้เหรอ
ใช่เปิดเปิดแล้วค่ะ
เปิดแล้วไม่เปิดตั้งแต่สิบเก้า
เปิดตั้งแต่วันก่อนแล้ว
เปิดวันที่สิบเก้า
แรกเนาะเนาะ
ใส่ไหมเฮ้าส่วนลูกพี่นะ
วอเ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 อ
ว่าเอะเอะเอะ
แรกเนาะไว้เอว
ล้างก่อนมันจะได้ไม่ขาว
หมูส่วนอยู่ก็เลยว่าอันว่าท่านเดไทยบัสอยู่เบาหยอกกัน
มาก เอ ไป
น่าสนใจอยู่เลย
ไป
ไปเฮ้ามาแรงไป
วอเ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 อ
เดินทางกินเลี้ยงผูกแขน
เมื่ออึเมื่ออื่น
ให้เดินทางปลอดภัย
นี่สิเมื่อเฮือนแล้ว เดี๋ยวเราไปในครัวกันตำบักพริกก่อน มาไม่ปานีทีมงาน
โอ้โห
เราจะหยุมเลย อันนี้ไม่พอนะครับนี่ครับ
เห็นใจหนูบ้าง
มะละกอ
อู้
ฉัน
พี่แห้งอีก
ฉันก็เห็นเธอนั่งกินจนน้ำตาไหลทุกวันอะ น้ำตาแตกแต่ก็ยังสู้นะจ๊ะ
หนูมันเป็นเลือดนักสู้อะ
เออเรื่องนักสู้จริงๆ มันมีเส้นมะละกอด้วย ใส่มะละกอด้วยนิดหน่อย
ฝุ่นพริกแห้งตั้งเยอะ
มันไม่ได้ตำแหลกทุกเม็ดหรอกนะ
พริกแห้งนี่เป็นอะไรที่สุดยอดกว่าพริกพริกสดมาก
นรก กลัวอีกว่านรกแตกมาแล้วจ้า
คือแกงใต้พ่อหนูอ่ะยังยังไม่เผ็ดเท่าของพี่อ่ะ
ใช่ไหม ไม่รู้อ่ะ มันถ้ามันไม่เผ็ดมันก็ไม่อร่อยเนาะ
ทำให้หนูมีอรรถรสในการกินทุกวันเลยเนาะ
ใช่ มันต้อง
เสียน้ำตา
ต้องเสียน้ำตาทุกวัน จริงๆแล้ว อยากทำเมื่อวานนี้ทำไอ้กุ้งไอ้นั่นนะปลาดุกฟูอ่ะก็อยากทำเผ็ดนะ แต่กลัวมันแบบโดดปลาดุกฟูมันต้องไม่เผ็ดมากไงดูพริกสิพอไหม คิดว่าพอไหม
โอ้ยพอค่ะ พอตั้งแต่แรกแล้วอะ
พอตั้งแต่ตำแล้วใช่ไหมจริง ๆ ไม่พอนะเนี่ยเชื่อป่ะจริงไม่พอใส่มะเขือเทศนิดหน่อยพอไม่ต้องใส่เยอะ เพราะไม่มีคนกิน
เป็นท็อปปิ้ง
ใช่
เป็น prop
ไป เลือกอันปูออกมาแม่ต้น
อหย่าง
เลือกปูเลือกอหยังออกมา
เอาปูออกมาพี่
เออ เก็บออกจากน้ำเมื่อกี้ที่ล้างตรงปากมันเอาอย่างงี้มันถึง ได้เนื้อ ขั้นตอนครับ พอหรือเปล่ามะนาว
กินจนปากดำหมดแล้วมะนาวนั่นของชอบ
พี่ก็กินเหมือนกัน
ที่ที่ปากดำนี้ไม่ได้เพราะเป็นเพราะบุรงบุหรี่อะไรหรอก
ชอบ เอาก็เอาเปลือกมันถูปากล้างออกดีๆจนไอ้ปูมันที่เขาเก็บมาจากทะเลเขาก็ได้ฟิตมันก็เลยส่งแบบ มีขี้โคลนมีโคลนอะแล้วมันจะหยาแค่ว
เออดี
พ่อแล้วแล้วพ่อได้ล่ะพ่อพิทักษ์
ขาประจำ
ขาประจำ tester สำหรับเราเลย tester ประจำ
โอ้ย
ครัว tester
ตลกตรงคนขยี้เอ้ยนี่แหละ
มึงจะขยี้ทำไมเขาก็รู้ว่ากูพูดไม่ถูก ไอ้หามึงไม่ขยี้เขาก็ไม่ได้ว่ากูพูดไม่ถูกนะเว้ย
อุตส่าห์ตะกล้องไม่ขยี้แล้วนะ
เออ
เฉยแล้วนะ
เขาอุตส่าห์เงียบๆแล้ว มึงนี่
เฮ้ย
ล้างปูก่อน
ชอบขยี้เฮ้ย
ล้างปูก่อนตากล้องมันกินดี
อะไร
ตากล้องมันกินดีล้างก่อน
ล้างให้สะอาดเด้อติดฟันค่อยเด้อ
อันนั้น
อะไรวะเมื่อกี้
อันนี้น้ำตาล
กูคุยโทรศัพท์ใคร
ไม่ พี่มาเล่นเกม
น้ำตาล ปลาร้าเราไม่บอกว่าเราใช้ของอะไร เราใช้สูตรผสมของอะไรบ้างก็ไม่รู้ไปไปเอาเสิร์ฟ
ดูจาก texture ก็ทายกันเอาเองนะคะว่าปลาร้ายี่ห้ออะไรนะคะ
ดูจากแพ็กเกจจริง ดูจากแพ็กเกจจริงแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นของใครก็ต้องไปตามหาเอา
ก็เห็นแล้วล่ะนี่ <laughs>
ไปซ่อนไว้ก่อนแม่งโฆษณาให้เขา
อุตส่าห์จะไม่ภาพกว้างแต่มันก็ต้องมีไง
ชิมก่อน
มันได้ด่าแล้ว
อืม ไงวะ ใส่ ไม่เผ็ดเลย
เขาก็ต้องเห็นเป็นเผ็ดตัว
เดี๋ยวจะตำพริกใส่ต่างหากเนี่ย
อืม ตอนเนี้ยมันไม่เผ็ดหรอกแต่พอเอาไปคั่วไปคนน่ะ
จริงๆ ไม่เผ็ดจริงๆนะเนี่ยเพราะเราจะใส่มะละกอนิดเดียวก็พอ
ปูเขาบาดดังเลยนะ
โหเลย
พออยู่
ตำยังไม่แรง ดูจากสีแล้วไม่น่าจะเผ็ดเท่าไหร่หรือเปล่า
ก็ดูหน้าหนูตอนกินแล้วกันว่ามันเป็นยังไง
ขอกุ้งหน่อยหนู
โอ้
ขอกุ้งหน่อย
ไม่เผ็ดเลยมา
เอาไว้แล้ว
ไม่รู้ล่ะเอาพี่ลืมลวกเดี๋ยว กดน้ำร้อน กาน้ำร้อนโอ้
เอาพูดเลยบอกให้ลวก
เอา
เสียบเสียบ
ไม่งั้นหนูจะกินยังไงอะเอา
เสียบหรือยัง เสียบ
ปูลวกด้วยไม่ได้เหรอพี่
ได้ดิ ไปแบ่งเอากับพี่ต้น
บอ
โอ้ยหนูขอแค่สองดองก็ได้
ไป เอานี่ เอานี่ มา
เอาไป
ไอโฟนแหลกจนหอดสุดท้าย
มันไม่ร้อน
ต้มน้ำเลย
ซื้อไอโฟนสามไปใส่ในหน้าวะ
พี่พี่ต้นเปิดต้นน้ำให้หนูหน่อย ต้นเปิดแก๊สให้หนูหน่อย
รอดิ
อันนี้ไว้ไหน
แล้วก็โคเลโคเลอย่างนี้นะคะ
พอโคเลโคเลเสร็จ
คน
อะไรวุ่นวาย
เสร็จแบบเสร็จแน่
ฮ่า
ล้างดิ
ไม่ให้เค้กชิมแล้วแหละ
โอ้ ล้างอะไรเนี่ยเต็มหม้ออยู่ อุ้ย
อ่ะตากล้องชิมดิ สดเลยจ้ะ เป็นไงคะ
เนี่ย
เป็นไงคะ
อร่อยค่ะรสชาติดี
ชิมดิ เปรี้ยวไปไหม
ฮะ
เปรี้ยวไปไหม
ไม่
หนูชอบเปรี้ยวไง
ไม่เปรี้ยวไป
เหรอ เขาว่าไม่เปรี้ยวไปก็คือแค่นี้แหละ
เดี๋ยวได้ตักใส่ขาแล้ว อ่ะ
เพราะว่าไม่เปรี้ยวไง ไม่เปรี้ยวได้ไหมไม่เผ็ดด้วย
อะไรเนี่ยพี่จานอะไรนี่
เอาไปลวก
ใส่จานนี้ไปไม่ได้เนอะ
ไหน
อืม
ว้าม
อืม
มันจะห่อนอยู่
ต้นแล้วไม่บอกหนูอ่ะ
ก็เลยห่อนอยู่
ไม่บอกหนูอ่ะ
โอ้ก็ใส่หันนี่
เอาโอเค เสิร์ฟได้
ของหนูเอาไป
ของหนูค่อยเอาน้ำโรยมัน
รวมก็พอ
โอ้ย
ไป
โอ้
ถ่ายหน้าปก
หืม
จะกินสดไม่ได้อะเรา
แต่กินไม่ได้ท้าทายเฉย
อันนี้หนูจะลวกใช่ไหมเนี่ย
ใช่หนู
อ๋อของหนูลวกเอาไม่ลองกินสดบ้างนะ
ยาก ยากกว่าเขา ตัวยากกว่าเขาหนูเนี่ย
พี่ก็เพิ่งจะมากินสดได้ตอนโตเอง
ได้เหรอ
ตอนมหาลัยน่ะ
ได้เหรอ
ใช่
เก็บครัวก่อนลก
ยากกว่าเขาเด็กน้อย
ฮะ
เหมือนเด็กน้อย ยากกว่าเขา
อุ้ยโทษค่ะ
จ้ะพอยังพี่เค้ก
อีกต้องให้มันเป็นสีส้มเหมือนเลยอ่ะ
อร่อย นะ
อืมอร่อยค่ะ
เขากินไม่เหมือนเพื่อนสักอย่างค่ะ เป็นเด็กที่เลี้ยงยากมาก
อร่อยมาก
ผักบ่กินจักอย่างทุกชนิด ผักไม่กินทุกชนิด
เบิ้งเบิ้งฮวนเพิ่นที่ละ
อืมพลอย
ง่ายคนดี
อีน้อยๆพลอยเพลินตำเนี่ยตำทะเล
น่าจะอ้วนนะพี่กินขนมเก่งอ่ะ
ใช่ แต่ว่าไม่เก่งเพราะว่าไม่กิน นี่คุณแม่น้องขิม ให้เกียรติมานั่งซิมตำบักหุ่งนำ
เพลงเพลงอะไรนะพี่เพลงอะไรนะ
คุณแม่ฝากเพลงหน่อย
ขอบคุณค่ะ
โปรโมทเพลงด้วย
เพลงออกจากระบบ ขิม ทักนภรค่ะ
ขิมพักนพรตัดผมสั้นหนุนนางอยู่ไกลๆคุณนะ น้องขิมฝากเพลงน้องขิมด้วยนะคะ ออกจากระบบ
โอ้ไม่มินแสบของมูเว้ย
ลูกหน่อยสุดของค่าย
แซ่บแล้วซีศูนย์เลยนี่
กิน
ได้
ตำทะเลก่อนเดี๋ยวเพื่อนจะกินหมดนะครับ มันยุ่มยำยุ่มยำตากล้องนะครับ เริ่มไม่ไม่ไม่ถ่ายแล้ว กลัวไม่ทันเพื่อน บอกกล้วยว่าไง
แซ่บมากเลยครับ
แบบกันเองแล้วแบบไม่ใช่เพื่อนล่ะ
อะไรครับ
ถ้าคนถ้าว่าคนไม่รู้จักอ่ะคนไม่รู้จักอ่ะเอาแบบมันคนไม่รู้จัก
แซ่บมากเลยครับ
แม่
ขาหมูกะเศร้าเห็นซะ
ปวดโ